BG Group Executive Meeting สิบทับสองพันยี่สิบสาม ชมนวัตกรรมแหล่งคิดค้นเทคโนโลยี และฐานการผลิตกล่องกระดาษลูกฟูก วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม หรือ ที ไอ ซี ภายในพื้นที่อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย และบริษัทบางกอกบรรจุภัณฑ์จำกัด อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี บริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชน หรือ บี จี จัดประชุม BG Group Executive Meeting สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สิบ นำโดยนายสุรศักดิ์เดชรินทร์ กรรมการและที่ปรึกษา บี จี นายปวินพิรมภักดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บี จี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารอีกหลายท่านเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ โดยภายหลังการประชุม คณะผู้บริหาร บี จี Group ได้เข้าเยี่ยมชมศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม หรือ ที ไอ ซี แหล่งพัฒนาเทคโนโลยีและคิดค้นนวัตกรรมสุดล้ำ โดยสร้างสรรค์ผลงานมากมายจากนักวิจัย วิศวกร และนักวิเคราะห์ทดสอบ ที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนธุรกิจของ บี จี ซี หลากหลายด้าน อาทิโครงการ ยู วี Guard นวัตกรรมขวดแก้วที่เคลือบผิว สามารถป้องกันแสง ยู วี โครงการ S-Board นวัตกรรมกาวสำหรับยึดลอนกระดาษ เพิ่มความแข็งแรงของกล่องกระดาษลูกฟูก นวัตกรรม Mono Material Flexible Packaging ซองบรรจุภัณฑ์ที่ออกแบบโดยใช้พลาสติกประเภทเดียวกันทั้งหมด เพื่อง่ายต่อการรีไซเคิล นอกจากนี้ยังมีผลงานนวัตกรรมด้านอื่นๆ เพื่อรองรับการเติบโตของธุรกิจในอนาคต ทั้งนี้ตลอดเส้นทางการเยี่ยมชม มีนางสาวออนธิดาแซ่โข ผู้จัดการศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม พร้อมคณะเป็นผู้นำชมและบรรยายในครั้งนี้ นอกจากนี้ยังร่วมเดินทางเข้าเยี่ยมชมโรงงานผลิตกล่องกระดาษลูกฟูกและถาดรองสินค้า ที่บริษัทบางกอกบรรจุภัณฑ์จำกัด ที่ได้ปรับปรุงพื้นที่โรงงานเพื่อเพิ่มกำลังการผลิต จากเดิมในปี สองพันยี่สิบสอง ที่มีกำลังการผลิต สามหมื่นหนึ่งพัน ตันต่อปี สู่กำลังการผลิต สามหมื่นหกพัน ตันต่อปี ในปี สองพันยี่สิบสาม โดยก่อนการเข้าเยี่ยมชม ได้มีการนำเสนอผลงาน คิว ที ซี ของกลุ่ม Hello It's คิว เอ ที่ชนะเลิศรางวัล The Best of คิว ที ซี Award สองพันยี่สิบสอง ประเภท Small Group พร้อมทั้งได้เป็นตัวแทนเสนอผลงานที่ประเทศจีน และกลุ่ม The Fat Mans ที่ได้รับรางวัล The Best of คิว ที ซี Award สองพันยี่สิบสาม กลุ่ม Section Team ประเภทเทคนิค ภายหลังได้เชิญคณะผู้บริหารเข้าเยี่ยมชมฐานผลิตกล่องกระดาษลูกฟูกและถาดรองสินค้า เริ่มจากกระบวนการผลิตกระดาษลูกฟูก การพิมพ์สี ที่ได้มีการลงเครื่องจักรใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ รองรับกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้น รวมถึงกระบวนการขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ได้กล่องกระดาษและถาดรองสินค้า ตามรูปแบบที่ลูกค้าต้องการ ปิดท้ายด้วยการเยี่ยมชมพื้นที่คลังสินค้า ที่ใช้ในการจัดเก็บวัตถุดิบม้วนกระดาษ และพื้นที่คลังจัดเก็บสินค้าสำเร็จรูป ก่อนส่งจำหน่ายให้แก่ลูกค้า ทั้งนี้ตลอดการเยี่ยมชม มีนายวรวุฒิจุฑาริศผู้จัดการโรงงานบางกอกบรรจุภัณฑ์พร้อมด้วยคณะ เป็นผู้นำชมและบรรยายในครั้งนี้